พวกขนมอย่างเงี้ยเวลาส่งอยู่ได้นานไหมครับอาจารย์
ถ้าเป็นขนมพวกนี้นะคะอยู่ในถุงสุญญากาศแพ็คสนิทเนี่ยเวลาส่งเดินทาง3วันถึง5วันจะถึงเขา
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเขาไม่ดึงออกเลยอยู่ในถุงสุญญากาศเก็บในตู้เย็น -18 ได้1ปีนี่คือการทำขนมแบบที่ต้องใช้เทคโนโลยีคือเมื่อขนมเราอบสุกขนม1ชิ้นอบตั้ง3ชั่วโมง
ครับ
พออบเสร็จปุ๊บทำให้มันเย็นอย่างรวดเร็วแล้วก็สุญญากาศทันทีมันจะทำให้มันมีโอกาสสัมผัสกับเชื้อแบคทีเรียอะไรได้น้อยมากขนมของฉันถึงอร่อยแล้วก้อนหนึ่งเมื่ออบเสร็จนะเน่เก็บอีก 3เดือน
ครับ
aging คือพักไว้ในอุณหภูมิขนมมันจะฉ่ำแล้วหน้าตัดมันจะคมกริบ
เค้กซื้อได้ที่ไหนบ้างครับถ้าอยากอุดหนุนอาจารย์
เราไม่มีขายออฟไลน์ที่ไหนเลยนะคะแล้วก็ไม่มี Delivery ไม่มีอะไรเลยเรามีทางออนไลน์เท่านั้นทุกแอปพลิเคชันเลยใช้ชื่อว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดเดี๋ยวมีครบหมด
ถ้าใครอยากจะทานแบบรสชาติที่เป็นของอาจารย์แท้ๆเนี่ยก็ติดตามช่องทางที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขาบอกไม่ชัดค่ะยิ่งศักดิ์ฟู้ดค่ะ
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับ
YINGSAK แล้วก็ food food ที่แปลว่าอาหารนะคะไม่ใช่แปลว่าเท้านะคะ
FOOD นะจ๊ะทุกคน
จ้าเดี๋ยวนะขึ้นหน้าจอแล้วค่ะ
จ้า